อยากรวยต้องรู้ 10 แนวคิดของคนรวยที่ไม่เหมือนคนทั่วไป ไขข้อสงสัยแนวคิดคนรวยคิดอย่างไร ทำความเข้าใจความคิดหลัก 10 ประการระหว่างความคิดของคนรวย และคนทั่วไปค้นพบความลับเบื้องหลังความสำเร็จทางการเงิน และเรียนรู้วิธีการนำกรอบความคิดมาใช้ในชีวิต ต่อไปนี้เป็น 10 แนวความคิดของคนรวยที่ไม่เหมือนคนทั่วไป 1. ให้คุณค่าของเวลามากกว่าเงิน คนทั่วไปมักจะแลกเวลาเพื่อเงิน เช่นค่าจ้างรายชั่วโมง แต่คนรวยเข้าใจถึงความสำคัญของการใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ และทำให้เงินทำงานแทนพวกเขา คนรวยตระหนักว่าเวลาเป็นทรัพยากรที่มีค่าและไม่สามารถทดแทนได้พวกเขาจึงพยายามใช้เวลาของตนอย่างคุ้มค่า และทำให้เงินทำงานเพื่อพวกเขาผ่านการออมการลงทุน และการสร้างธุรกิจ คนรวยจึงมักมองหาการลงทุนที่สร้างรายได้ โดยไม่ต้องใช้แรงงานมากนักเช่น การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ การลงทุนในหุ้น หรือการลงทุนในทรัพย์สินที่สามารถสร้างรายได้ ซึ่งจะสร้างกระแสเงินสดให้พวกเขาอย่างต่อเนื่อง โดยไม่ต้องแลกเวลาในการทำงาน 2. มุ่งเน้นไปที่สินทรัพย์ ไม่ใช่หนี้สิน คนทั่วไปมักจะก่อหนี้เพื่อให้ได้มาซึ่งทรัพย์สิน และมักจะเป็นทรัพย์สิน ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้เช่นหนี้บ้านหนี้รถหนี้บัตรเครดิตหนี้เพื่อการบริโภคต่างๆ ซึ่งหนี้สินเหล่านี้จะกลายเป็นภาระทางการเงิน ที่ในระยะยาวในขณะที่คนรวยให้ความสำคัญกับการซื้อ และลงทุนในสินทรัพย์ที่สร้างรายได้ สินทรัพย์คือสิ่งที่สร้างรายได้ให้กับคุณในขณะที่หนี้สิน คือการที่คุณต้องจ่ายเงินให้กับผู้อื่น คนรวยจะพยายามลดภาระหนี้สินให้เหลือน้อยที่สุด และมุ่งเน้นไปที่การสร้างสินทรัพย์ที่สามารถสร้างรายได้ให้กับพวกเขาได้ 3. คนรวยกล้าที่จะเสี่ยงที่คำนวณไว้แล้ว แม้ว่าคนทั่วไปจะหลีกเลี่ยงความเสี่ยงแต่คนรวยก็รับความเสี่ยงที่คำนวณไว้แล้ว โดยเข้าใจว่ารางวัลที่สูงกว่ามักจะต้องเดิมพันที่สูงกว่า คนรวยเข้าใจว่าความเสี่ยงเป็นส่วนหนึ่งของการทำธุรกิจ ดังนั้นจึงศึกษาข้อมูลอย่างรอบคอบและเรียนรู้วิธีจัดการความเสี่ยง อย่างมีประสิทธิภาพก่อนตัดสินใจลงทุนหากพวกเขาเชื่อว่าการลงทุนนั้นจะคุ้มค่าคนรวย จึงกล้าที่จะลงทุนในธุรกิจใหม่ๆ หรือลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงแต่มีโอกาสสร้างผลตอบแทนที่สูงเช่นกัน 4. การเรียนรู้และการเติบโตอย่างต่อเนื่อง คนทั่วไปอาจมองว่าการศึกษาเป็นช่วงที่ทำได้เพียงครั้งเดียว ในขณะที่คนรวยลงทุนในการศึกษา และการพัฒนาทักษะ คนรวยเข้าใจดีว่าโลกเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาและพวกเขาจำเป็นต้องพัฒนาทักษะและความรู้อยู่เสมอเพื่อให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงของโลก และรักษาความได้เปรียบทางการแข่งขัน 5. การสร้างเครือข่ายและการสร้างความสัมพันธ์ บุคคลที่ร่ำรวยเข้าใจ